ยกเลิก challenge ได้ไหมอ่ะยกเลิก challenge ได้ไหมอ่ะไหวแล้วหายใจไม่ทัน มันเล็กไป เราบอกว่าเราจะไม่เปลี่ยนพู่กันของหมายเลขนี้เราก็จะไม่เปลี่ยน สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับลักอีกแล้วนะคะกับ channel ของเรา Lucky Day กับอีกหนึ่งวันดีๆนะคะที่จะให้เป็นวันที่ Lucky ของทุกคนค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง activity ดีๆนะคะ มาฝากทุกคนวันนี้กันค่ะ เป็นการปลุกความเป็นจิตรกรในตัวคุณ งงจิตรกรอะไรวะปลุกยังไงวะ งงไปดิ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะระบายสี เออ ระบายสีทุกคนบอกระบายสียังไงคะภาพหนูภาพการ์ตูนภาพเต่าตุ่นหรอแล้วฉันวาดรูปไม่เป็นฉันต้องทำอะไรยังไงลักมีตัวช่วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรค่ะ และ นี่ค่ะ เป็นนะคะการระบายสีตามตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในนี้มีอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ โอเคสำหรับอุปกรณ์ของเราในนี้นะคะ ก็จะมีนี่ เป็นภาพวาดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้คือรูปนี่ รูปที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสี ต่างๆ ตามหมายเลขทุกคนเห็นไหมคะ มันจะเป็นหมายเลขแบบนี้เลยนะ ก็มีเป็นพู่กันให้ แล้วก็นี่นะคะที่จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เวลาติดนะคะ ติดผนังติดกำแพงติดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนอกจากอุปกรณ์ที่เขามีให้แล้วนะคะ เราต้องเตรียมเพิ่มเติมด้วยค่ะ นั่นก็คือนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกระบอกล้างสีเหรอใช่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้นะจ๊ะ แล้วก็มีทิชชู่ด้วยทิชชู่ไว้ทำอะไร เพราะว่าพอเราใช้พู่กันเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็เอามาลองไว้นะคะลาเปลี่ยนสีได้เออไว้ซับน้ำเพราะว่าจริงๆแล้วสีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ พอเป็นสีโปสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้าหากว่าเราอยากให้ตัวสี smooth เนี่ยนะคะ เราก็อาจต้องแบบผสมน้ำนิดนึง แล้วก็อันเนี้ยรักอะไม่ได้จริง ๆ แล้วถ้าเอาอยากให้ครบจริงๆมันควรมีจานสีด้วย แต่ว่ารักรู้สึกว่าเออก็ไม่ต้องใช้จานสีก็ได้ เพราะว่ารักขี้เกียจซื้อเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้กระบอกที่มีที่บ้านเอา ซึ่งพอเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นจานสีให้เราได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มก็ได้เราก็เอาพู่กันนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มแบบจิ้มแตะน้ำนิดนึงแล้วก็จิ้มแล้วก็ระบายได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งจริงๆอันเนี้ย คิดว่าวันเดียวน่าจะไม่เสร็จก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มระบายกันแล้วนะคะ เริ่มจากสีแรกเลยละกันนะคะ เอาสีหมายเลขสี่ที่บอกเมื่อกี้ละกันนะคะ เดี๋ยวลักเริ่มแล้วก็เวลาเราจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อน เพราะว่า คือมันแล้วแต่ถนัดนะคะ จะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้แล้วก็แบบลากลากลากไปไล่ไล่จากบนลงล่างมามันจะง่ายกว่า เพราะว่าพอเราลากลงมาตรงฐานมืออ่ะมันจะได้ไม่เลอะอันที่เราเนี่ยระบายไปแล้ว บางคนถ้าเกิดระบายจากล่างขึ้นบนอ่ะพอเราลากขึ้นเนี้ยค่ะแบบไม่ถนัดใช่ไหมก็ต้องนี่เดียวค่ะ บนลงล่าง ก็อย่างที่บอกค่ะ พอเราอยู่ข้างบนใช่ไหมเราจะเป็นผู้ control เกี่ยวปะ ฉันคิดดีไม่ได้เลยค่ะคุณทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจุดด้านบนมันมีความงึกงักงึกงิเยอะนะเราจะเริ่มจากพู่กันอันที่เล็กที่สุดก่อนรูกล้องอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> หารูกล้องตัวเองไม่เจออ่ะเราก็จะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะคะ
Two thousand years later.
อยู่ดีก็คิดอะไรออกขึ้นมาทุกคน หรือว่าเราจะลอง challenge ดูไหมแบบว่า ใช้แค่พู่กันเบอร์เดียว แล้วก็เขียนนำเบอร์เดียวอะทุกช่องเลย เพราะว่าบางทีอะถ้าช่องมันเล็กมากเงี้ยใช้เบอร์เล็กมันก็เข้าไงคะแต่ถ้าช่องใหญ่มากอะพอใช้อันเล็กอะมันก็จะเสียเวลาในการระบายมาก หรือมันก็จะท้าทายอำนาจมาก เออ น่าลองเนาะทำไมฉันไม่คิดที่เร็วกว่านี้ จะได้ challenge รูปนี้ไปเลยว้าวแค่ทาธรรมดาก็ยากจะตายห่าอยู่แล้วนะคะยังจะมานั่ง challenge ตัวเองโดยการที่ใช้พู่กันนะคะ จะรอดไหม เออ คือช่องมันเล็กมากทุกคน อ่า นี่ครึ่งหัวครึ่งหัวให้ดูให้ดู นี่ซากุระฉันมาแล้วซากุระมาแล้วใช่ซากุระคลอโรฟิลมาเลยอาหารปลามาเลยจ้า ก็ไว้สีหน้าแล้วกัน สีนี้มันเล็กอะจะเล็กไปไหน จะหงิกไปไหน งาน art เนอะก็ใจยากนิดนึง ลุ้นจัด คือบางอันมันเล็กมากจนเราเนี่ยแทบไม่ได้หายใจเลยนะทุกคน เล็กไปไหนอะ ท้องร้อง ท้องร้องหิวแล้วแต่ยังอยากระบายอยู่เลย เดี๋ยวหาอะไรกิน ดีไหมทุกคน อยากกินลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด แล้วกลับมาระบายต่อดีกว่าจะได้เอามานั่งกินตรงนี้ได้ด้วยนะ ขออีกสองจุด โอเค โอเค ไปแล้ว โอเค ไปแล้วหิวแล้ว ไปแล้ว ลูกชิ้นต้องเข้าแล้ว นี่ก็คือหน้าตาของว่างของเรานะคะ ลูกชิ้นจังค่ะ นี่เอามาทอดเองเลย มีลูกชิ้นน้ำจิ้มนะเขามาเป็นกล่องหน้าตาแพ็คแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีน้ำจิ้มด้วย เป็นซองแบบนี้นะตอนนี้เราซื้อเพิ่มมานะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านมาก คือมันดีมาก มันเจ้มจนนี่ค่ะ ได้สองแพ็คด้วยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย ดีงามมากๆ เรียบร้อยนะคะ ความร้อนสูงสุดนะคะ สิบห้านาที เย้ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปนะ อู้ หอมมาก อืมกรอบมาก ฟังเสียงทุกคน เสียงจริงนะทุกคน อืม อุ้ย คนนะ อืม อุ้ยมาก ทำง่ายด้วยใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะสิบห้านาที อืมอร่อย ก็ถ้าใครสนใจนะคะลูกชิ้นจังสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะที่ Shopee Grab Line Man อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อได้หมดแล้วก็เอาไปทอดกินเองที่บ้านนะคะส่งเป็นแพ็คโฟมที่ให้ดูในคลิปตอนแรกเลย นี่งามมากเซตนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นในน้ำจิ้มหนึ่งถุงนะคะแล้วก็ลูกชิ้นทอดสองกิโลจริงๆเขามีลูกชิ้นหลายแบบนะมีทั้งแบบที่เป็นทอดกรอบแบบนี้นะคะคล้ายๆกับลูกชิ้นระเบิดแล้วก็มีทั้งที่เป็นแบบลูกชิ้นเนื้อหนาด้วย อืม ง่ายมีแรงระบายสีต่อนะคะทุกคน ระบายต่อ มีแรงแล้วด้วย
Day two.
โอเคค่ะนี้เราก็มาเริ่มระบายกันวันที่สองแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้จะขอ challenge ตัวเองค่ะ challenge ตัวเองค่ะให้โหดยิ่งกว่าการแค่ระบายสีเฉยๆก็คือเดี๋ยวรักอะค่ะจะใช้พู่กันอันเดียวระบายแต่ละหมายเลขก็คือพื้นที่ไหนที่เป็นหมายเลขนี้รักก็จะระบายสีเนี้ยทั้งหมดเลยแต่เพราะปกติแล้วพู่กันใช่ปะถ้าหากเป็นอันเล็กอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ต้องระบายพื้นที่เล็กๆถูกปะอ่ะถ้าเป็นอันใหญ่ก็ต้องระบายที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่นี่เดี๋ยวรักจะใช้อันที่เล็กที่สุดนะระบายระบายทั้งรูปเออเรามาดูกันนะคะจะรอดไหมซึ่งแบบยี่สิบสี่ก็พื้นที่อาจจะกระจัดกระจายนิดนึงนะคะพอใช้พู่กันเล็กระบายที่ใหญ่อ่ะมันก็จะแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากกว่าน้องเขาจะระบายมาได้นะมันจะเหมาะเวลาที่เราอ่ะใช้พื้นที่เล็กๆ แค่โซนเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ฉัน challenge ตัวเองโหดมากทีมที่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่เวอร์เราต้องไปให้สุด จะเสร็จแล้ว เย้ เย้ สีนี้สีนี้สีนี้ ช่องแรกเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มระบายส่วนอื่นๆเล็กๆก็ไม่น่าห่วงอะไรเพราะว่ามันแบบมันเป็นพื้นที่เล็กๆอยู่แล้ว อืม มีช่องเดียวเองเหรอ ซีเรียส Really มีช่องระบายที่เดียว <laughs> challenge มากคือมีช่องเดียวนะคะ สรุปเราก็ได้ลองแล้วนะคะ พู่กันอันเล็กระบายที่ใหญ่นะคะเดี๋ยวเราไปต่ออันต่อไปนะคะ เอาอันใหญ่ระบายที่เล็ก เอาอันใหญ่ระบายที่เล็กกันบ้างจ้า มาดูซิว่าจะเป็นยังไงสักแค่เห็นช่องแรกรู้สึกขนลุกแล้วนะคะ ดูกันมีมุมไหนบ้างที่เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เล็กจริง รอดไหมล่ะ โอ้ยนี่เล็กมาก ก็ไม่เล็กมากเล็กกลางๆ คือห้ามหยุดหายใจ ไม่หยุดหายใจเลยจ้ะ ไม่ไหวอะมันเล็กเกินหายใจไม่ออก อันนี้เล็กมาก ใครเป็นคนเลือกเบอร์ รัก ใครเป็นคนทา รัก ใครเป็นคน challenge รัก ใครถ่าย รัก คิดเอง รัก เออ โอเค กู ทำคนเดียวหมดแหละ เออ จบ
Six and a half hours later.
ยกเลิก challenge ได้ไหมอะยกเลิก challenge ได้ไหมอะไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทัน คือแบบ มันเล็กมาก เออแล้วฉันเลือกเบอร์อะไรวะเนี่ย ช่องเล็กมันเยอะขนาดนี้หรือจะหมดตัวลงไปในช่องสีแล้วก็เอาตัวเองลงไปละเลงแทนป๊อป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  เราต้องชื่อฉัตรเราบอกว่าเราจะไม่เปลี่ยนพู่กันของหมายเลขนี้เราก็จะไม่เปลี่ยน เย้ มาแล้ว เย้เราก็ทำ challenge นะคะของช่องเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะด้วยพู่กันไซส์ใหญ่สุดเรียบร้อยแล้วเย้ครบแล้วนะ challenge เดี๋ยวขอระบายแบบปกติขอระบายแบบปกติต่อแล้วเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ จะระบายได้ความคืบหน้าไปเยอะไหมนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่อวดผลงานก่อนแชร์ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการระบายสีตามหมายเลขของเรานะคะกับรูปนี้นะคะฟูจิค่ะภูเขาไฟฟูจินะคะสวยไหมทุกคนภาคภูมิใจมากเราก็ใช้เวลาไปทั้งหมดนะคะสามวันนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราแนะนำให้ทุกคนละกันนะคะเผื่อใครอยากจะใช้ในช่วงเวลาว่างๆแบบนี้เพราะว่านอกจากที่ทุกคนนะคะจะได้ใช้เวลากับการระบายสีคือเรียกมันดึงความสนใจไปได้เยอะมากนะมันมันเพิ่มสมาธิให้มากๆเลยค่ะแล้วก็ระหว่างที่ระบายก็เลยคิดไปด้วยนะคะเออมันก็ทำให้เราได้ทบทวนเรื่องราวในชีวิตนู่นนี่นั่นนู่นด้วยระหว่างที่เราว่างๆแบบนี้ด้วยอาจจะเป็นความเครียดหรือว่ากิจกรรมหรือการกระทำต่างๆที่เราใช้ในชีวิตปัจจุบันด้วยนะคะมันก็ได้อีกหนึ่งความคิดเห็นมา เขาเรียกมันก็ได้อีกหนึ่งความคิดมาค่ะว่าจริงๆแล้วเนาะจริงๆการที่ระบายสีแบบนี้เป็นสีโปสเตอร์ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าในชีวิตจริงอะค่ะการกระทำหรือคำพูดบางอย่างอะที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วหรือเราทำไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรได้เพราะฉะนั้นก็ทำให้คิดว่าไม่ว่าคนเราอะนะคะจะพูดหรือว่าจะกระทำสิ่งใดกับใครอะนะคะก็อยากจะให้คิดหรือว่าติดตรองไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะกระทำการสิ่งนั้นนะคะเหมือนกับการระบายสีลงไปในนี้แหละเพราะว่าเริ่มต้นทุกคนก็เห็นมันเป็นผ้าพื้นเรียบๆทุกคนเห็นไหมคะว่าจะเป็นผ้าเรียบๆสีขาวๆการแต่งแต้มสีสันลงไปอ่ะมันก็เป็นการที่เราอ่ะอาจจะเป็นการระบายด้วยคำพูดระบายด้วยกริยาระบายด้วยการกระทำต่างๆลงไปในภาพคนหนึ่งหรือมีผลต่อใครคนใดคนหนึ่งแต่สีโปสเตอร์อ่ะมันสามารถจะลงทับไปได้แต่ในชีวิตจริงอะค่ะกับคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือว่าผู้รับฟังหรือต่างๆเนี่ยคือเขารับไปแล้วมันซึมเข้าไปในความรู้สึกแล้วบางทีมันอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็อยากจะให้คำนึงแล้วก็ให้มันถึงคำพูดแล้วก็การกระทำของเราให้คิดก่อนทำแล้วก็คิดก่อนพูดเสมอนะคะมันก็จะเป็นการรักษาความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเข้าสังคมต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะโอ้โหเป็นไง จริงจังวะดูจริงจังไหมจริงจังดราม่าอ่อนๆไม่ไม่อันเนี้ยคือก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันได้มากกว่าแค่การระบายสีคนเราเฮ้ยมันนั่งระบายสหปนาตัวเองจินตนากรน้อยหรอพอหรอแค่นี้หรอก็ก็อยากให้รู้ให้มันได้มากกว่านี้จริงเชื่อเราเถอะว่ากิจกรรมยามว่างอ่ะมันไม่ได้ให้แค่ข้าวอะไรเดี๋ยวหรอกมันให้อย่างอื่นมากกว่านั้นด้วยอยู่ที่เราเลือกที่จะมองนะคะ แนะนำเพิ่มเติมค่ะว่าใครที่จะเลือกรูปนะคะอ่ะเบื้องต้นก็คือเลือกที่เป็นแบบเฟรมขึงไม้แล้วมันก็จะสะดวกมากแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเขามีให้ครบหมดแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนแรกที่เราแบบ unbox กันเลยนะคะว่าเอ้ยมันมีอะไรในนั้นบ้างทุกคนสามารถทำงานได้เลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะต่อรูปเนี่ยประมาณสองร้อยลักซื้อมาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทในช่วงเซลล์พอดีแต่ว่าราคาเต็มประมาณสองร้อยห้าสิบเก้ามั้งไม่แน่ใจคร่าวๆมาแล้วก็ไม่รวมค่าส่งทุกคนลองไปหาซื้อกันได้นะคะใน Shopee ลองพิมพ์หาได้เลยว่าระบายสีตามหมายเลขเจอเลยเจอแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วก็ไปเลือกรูปได้เลยแล้วก็สำหรับรูปอะค่ะแล้วก็แนะนำว่าให้เลือกรูปที่เป็นความชอบหรือเป็นแรงบันดาลใจให้เราอย่างเช่นอะอย่างรักเงี้ยค่ะรักชอบรูปภูเขาไฟฟูจิรูปนี้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่มีโอกาสได้ไปในสถานที่นี้คือคาดว่าน่าจะเป็นเกียวโตอืมถึงจะได้เป็น moment นี้นะคะภาพแบบนี้แล้วก็ช่วงซากุระเนี่ยรักยังไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยวหรือซึมซับกับบรรยากาศนี้เยอะก็คิดว่าถ้าเกิดทุกอย่างอะไรมันดีขึ้นเนี่ยก็อยากจะมีโอกาสได้ไปเห็นภูเขาไฟฟูจิหรือฟูจิซังนะคะต่อหน้าต่อตาแล้วก็แบบเก็บภาพเก็บความประทับใจไว้นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งรูปที่อยากอวดอยากอวดมากนี่ทำไว้แล้วแชร์แดนอันนี้ก็คือเป็นรูปฮอสเตดค่ะที่ออสเตรียคือรักไปมาแล้วแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบที่นี่มากเพราะว่ามันมันเหมือนนิทานทุกคนมันเหมือนอยู่ในฝันมันเหมือนเราอยู่ในนิยายคือแบบเป็นสายแบบชอบอะไรแบบนี้นะคะเรื่องรูปนี้มามันจะรู้สึกเฮ้ยเหมือนกันเหมือนเราได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งถ้ามีโอกาสก็หรือมีโอกาสหรือมีตังค์ทุกอย่างพร้อมก็อยากจะกลับไปซึมซับบรรยากาศที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกทิ้งท้ายกันไปนะ ก่อนที่จะจากกันไปใน อี พี นี้ก็ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับ Luckyday Channel ของเราค่ะ รักก็อยากให้หนึ่งวันของรักนะคะ ที่ทุกคนได้ดูวันนี้ แล้วก็หนึ่งวันของทุกคนเป็นวันที่ดีของทุกคนเป็นอีกหนึ่งวันที่ Lucky Day ของทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ ฝากติดตามกด subscribe ไปด้วยนะกันนะคะ แล้วก็ follow กันด้วยละกัน แล้วเกิดใครมีกิจกรรมอะไรจะแนะนำหรือว่าเห็นแล้วเฮ้ยมันดูเก๋มันดูเท่ดีเฮ้ยรักไปลองทำดูไหมก็นี่ค่ะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยละกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอันไหนที่รักพร้อมแล้วก็จะรีบเสกสรรให้ทุกคนเลย จะไปลองมาให้ก่อน จะไปจัดการมาให้ทุกคนก่อน แล้วก็มารอติดตามกันด้วยละกันนะคะ วันนี้ก็ลักลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ กับ channel ดีๆของเราในวันนี้ เราติดตามกันด้วยนะคะว่า อี พี หน้าจะมีความสนุก มีกิจกรรมอะไรนะคะ มาฝากทุกคนกัน วันนี้ลักก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ กับ channel ดีๆของเราค่ะ กับ Lucky Day Channel เย้